สวัสดีค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนนะคะ นี่ประเทศออสเตรเลียก็ตกเข้าอยู่ในภาวะความสวยงามนะคะทุกคน ตอนนี้ไปที่ไหนก็จะเห็นดอกไม้นะคะ เพราะว่าเป็นฤดูใบไม้ผลินะคะ ดอกไม้ ไปทางใดก็เห็นแต่ดอกไม้สวยๆ งามๆ พี่น้อง ความสวยความงามเด้ กำลังออกมาเด้ มื้อนี้มีแดดแน่ มีแดดแน่ มีฝนแน่ ก็ปะปนกันไป โอ้ย สวยงาม อันนี้คือดอกแพเนาะ ดอกแพ แต่บ่แม่นดอกแพที่กินเด้อพี่น้อง ดอกแพที่เอาเป็นฮ่มเนาะ เอาเป็นฮ่ม เอาเป็นเบิ่งดอกไม้ เห็นบ่ โอ้ย สวยงาม ลมหนาวกำลังพัดโชยเข้ามา เหมือนดังเตือนว่า ดังจะขอสุขสม น้องนอนหนาว อยากได้พามากอดสายสมแม้ได้ ไม้สม